สวัสดีครับ ผมลุงยุทธลุงพเนจรท่องเที่ยว รายงานตัวครับ วันนี้ได้ออกเดินทางจากวัดโพธิ์ทอง อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง เมื่อเวลาเที่ยงตรง และได้เดินทางมาถึงณที่นี้ เขตอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีเอ่อซึ่งจะได้เดินทางต่อไปยังอำเภอสีคิ้วบ้านพักพวกกัน จังหวัดโคราช อาจจะถึงค่ำหน่อย เพราะว่ายังเหลือระยะทางอีกไกลเออและเดินทางโดย มอเตอร์ไซค์คู่ใจคาวาซากิเชียร์คันนี้ครับ ซื่อสัตย์ไม่ได้มีการเกเรอะไรระหว่างทาง ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ระหว่างเดินทางครับ บรรยากาศดี ถนนสองเลน ถนนสี่เลนครับ เรียบ ถนนใช้ได้ คงจะถึงสี่คิ้วค่ำๆหน่อย แต่ก็คงไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ